การดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระภควันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธบริษัททั้งหลายจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉะนี้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระบรมครูผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอน้อมนมัสการพระธรรม ซึ่งเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขออภิวาทแด่พระอริยสงฆ์เจ้าทุกองค์ ขอกราบคารวะพระเถรานุเถระ พร้อมด้วยหมู่คณะภิกษุสงฆ์ทุกรูป ขอความเจริญงอกงามในธรรมจงบังเกิดมีแก่พุทธัสสะพรหมจารีชีปะขาว อุบาสกอุบาสิกาผู้ใคร่ใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลาย ณ โอกาสนี้ ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนากับท่านผู้นำหมู่บ้าน แล้วก็คณะกรรมการของบ้านหนองพระ โดยเฉพาะคณะของครูโรงเรียนบ้านเสียว วันนี้ได้พาลูกหลานน่ารักทุกคน ลูกๆ หลานๆ ดูเป็นคนเรียบร้อย ปกติเด็กๆ วัยนี้เนี่ย การที่จะให้เขามานั่งฟังพระเทศน์ เขาจะไม่ค่อยสงบ แต่ลูกหลานโรงเรียนบ้านเสียวเนี่ย ดูแล้วเขาเรียบร้อย เพราะได้ครูดี ได้ผู้นำดี มีกิจกรรม ได้กิจกรรมอย่างนี้ ก็เข้ามาร่วม ถือว่าโรงเรียนบ้านเสียวเรานี่ มีคณะครู นะ ที่ดี และก็มีลูกหลานที่ได้รับการปลูกฝังมาดี น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อก็ขออนุโมทนา วันนี้ก็คงจะใช้เวลาเท่าที่จำกัด วันนี้เราปรารภกิจกรรม ซึ่งได้ปฏิบัติต่อเนื่องมาหลายปี ลูกหลาน